ข้อแปด อันนี้เป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับ ใครก็ตามที่พอถึงหน้าหนาว หรือเป็นคนผิวแห้งแล้วชอบใช้สครับต้องระวังนิดนึง ผมไม่ได้บอกว่าห้ามใช้สครับนะ ผมแค่บอกว่าถ้าเป็นคนผิวมัน เราสามารถสครับผิวหน้าของเราเนี่ยได้สักสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ก็มากเพียงพอแล้ว อย่ามากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นคนผิวแห้งอาจจะเหลือแค่ เดือนละสองครั้ง ถ้าจำไม่ง่ายครับ คนผิวมันอาจจะ สครับผิวได้เดือนละสี่ครั้ง แต่ถ้าเป็นคนผิวแห้งแนะนำให้เดือนละแค่สองครั้ง แล้วถ้าช่วงไหนเป็นหน้าหนาวเลย ผิวแห้งมากๆ ให้งดสครับไปเลยครับ ทำไมผมถึงบอกให้งดสครับรู้ไหม ผมเอาตัวโมเลกุลของสครับนะครับ อันนี้ของเมืองนอกนะครับ มาให้ดูนะครับ โมเลกุลของสครับ ถ้าถ้าทุกคนลองซูมดูนะ ผมซูมดูใกล้ๆเห็นไหมครับ มันเป็นผลึกที่มีความคม เช่นอันนี้ลองสังเกตชัดๆนะครับ มันจะมีผลึกบางอันที่มีความคมอยู่ ความผิดพลาดในการที่เราเนี่ยใช้เม็ดสครับ แล้วถูบนหน้าทันทีเลยหลังจากบีบออกมาจากหลอด คือมันไปบาดผิวหน้าครับ บาดผิวหน้าจะเกิดผลกระทบสองขยัก ขยักแรกก็คือทำให้ผิวหน้าเนี่ยเกิดริ้วรอย เกิดการอักเสบเกิดขึ้น ขยักที่สองนะครับ มันทำให้เกิดกระตุ้นการสร้างเม็ดสีผิวส่วนเกิน เพราะมันมีการอักเสบ ดังนั้นริ้วรอยก็มานะครับ ผิวคล้ำก็มา ถ้าเราใช้ใช้สครับนะครับ แบบไม่ระมัดระวัง คำถามก็คือเราเห็นแล้วล่ะ มีความคม วิธีการเทคนิคของผมเป็นแบบนี้ครับ ใครก็ตามที่ซื้อสครับมานะครับ ให้บีบสครับลงบนมือก่อน เอาน้ำหยอดใส่สักเล็กน้อย เอามือถูครับ ถ้าเรายังรู้สึกว่ามีเม็ดสครับอยู่บนมือ แสดงว่ายังคมอยู่ครับ ความคมของเม็ดสครับยังคงอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือให้เราถูครับ ถู นะครับ จนกระทั่งความรู้สึกของเม็ดสครับบนมือเนี่ยมันหายไป เหมือนมันกลายเป็นแค่เจลนิ่มๆ แล้วเราก็เอามาถูเบาๆครับ ถูเบาๆก็พอนะครับ อย่าถูแรงนะครับ ถูเบาๆให้ทั่วนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ได้อยากให้เม็ดสครับเป็นเหมือนกับสกอตไบรท์ในการขัดหน้าเราไม่ใช่นะครับ เราเอาเม็ดสครับเนี่ยเพื่อจะไปกระตุ้นให้เซลล์ที่กำลังจะตายหลุดออกไปครับ พอเซลล์ที่กำลังจะตายหลุดออกไป เซลล์ใหม่ก็จะผลัดเปลี่ยนขึ้นมาได้เร็วขึ้น ถ้าเซลล์กำลังจะตายหลุดออกไปนะครับ มันจะทำให้ผิวหน้าเราจับแล้วอุ้ยเวลาสครับเสร็จปุ๊บ ผิวเรามันจะดูเรียบเนียนลื่นขึ้นครับ แล้วสามารถเขาเรียกว่าถ้าภาษาชาวบ้านก็คือกินมอยเจอไรเซอร์หรือกินสารอาหารต่างๆที่เราทาลงไปหลังอาบน้ำเนี่ยได้ดีขึ้นดังนั้นอย่าลืมนะครับ ใช้สครับยี่ห้อใดก็ตามถูก่อน จนกระทั่งมันเป็นเม็ด แล้วความเป็นเม็ดค่อยๆหายไป จนกระทั่งจับแล้วรู้สึกถึงความเป็นเม็ดไม่ได้นั่นแหละ ถึงเอามาถูบนหน้านะครับ พี่จันนาบอกว่าที่ถามว่า New ซี บี หนึ่งเม็ดมีกี่มิลลิกรัม เพราะว่าแปลกมากเลย New ซี บี ทานแล้วไม่เป็นหวัดเลยนะครับ สาเหตุที่ New ซี บี มัน Active Form ก็คือมันมัน มันออกฤทธิ์ได้ดีเพราะหนึ่งมันไม่ใช่สารเคมีครับ ตัว New ซี บี เนี่ยถ้าพี่จันทนาทานจะจะสังเกตเลยว่าผมใช้สารสกัดทั้งหมด ดังนั้น มันเป็นสารสกัดจากพืชทั้งหมด มันเลยสามารถออกฤทธิ์ได้เหมือนเรารับประทานผักผลไม้ตามปกติเลย อันที่สองมันอยู่ในรูปของโมเลกุลที่เรียกว่านาโนเทคโนโลยี ดังนั้นกินเข้าไปดูดซึมได้เลยครับ ง่ายมาก ทานท้องว่างก่อนอาหารหลังอาหารดูดซึมได้ เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยู่นะครับ อันที่สามก็คือเราเลือกนะครับวัตถุดิบที่ ออกฤทธิ์ได้จริง ดังนั้นหมายความว่านะครับ เราไปทานบางยี่ห้อ อันนี้ผมผมไม่ได้ตำหนิใครนะครับ บางยี่ห้อเขาใช้เป็นสารเคมีครับ แล้วสารเคมีเนี่ยมันออกฤทธิ์ในร่างกายได้ไม่ดี เพราะสารเคมี มันคือสารเคมี มันไม่ใช่อาหารตามธรรมชาติ ดังนั้นเวลามันเข้าไปในร่างกาย มันจะออกฤทธิ์ได้ไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาเรารับประทานตัว New ซี บี เนี่ย ข้างในคือสารสกัดจากธรรมชาติ เมื่อไหร่ก็ตามเรากินสารอาหารจากธรรมชาติ มันก็ออกฤทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนในธรรมชาติเป๊ะๆนะครับอ่ะ ข้อสุดท้ายนะครับ ผมแถมให้ข้อเก้านะครับ ข้อนี้ทุกคนมีประสบการณ์แน่นอนนะครับ ใครก็ตามที่รู้สึกตัวเองเนี่ยล้างหน้าแล้วนะครับ ผิวหน้าแห้งตึงเนี่ยสาเหตุเป็นจากข้อเก้านะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้บางทีมันไม่เหมาะสมกับผิวเรา ผมไม่ได้บอกว่ายี่ห้อนั้นไม่ดีนะ แต่มันแค่ไม่เหมาะกับเรานะครับ บางคนเป็นคนผิวค่อนข้าง ผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง แล้วพอเราเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีฟองเป็นส่วนประกอบนะครับ ไอ้ฟองเหล่านี้ครับที่เราเห็นอยู่เนี่ย ถ้าเราลองถูไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วผมลองให้พิสูจน์ดูนะครับ ถ้าผิวหน้าของเราไม่ได้ถูกฟองดึงความชุ่มชื้นออกไป หลังล้างหน้าเสร็จลองเดินเล่นสักสิบนาทีครับ เราจะไม่รู้สึกถึงความแห้งตึงบนหน้าเลย แต่ใครเคยไหมครับ หลังล้างหน้าเสร็จปุ๊บ รู้สึกหน้าแห้งตึงมากเลย สาเหตุที่แห้งตึงก็ต้องซูมไปครับ มันเป็นเพราะฟองครับ ฟองเนี่ยถ้าเราไป สำรวจดูจะพบว่าฟองประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้บนโลกใบนี้นะครับ มันเป็นฟองที่มีฤทธิ์เป็นด่าง สามารถเอากระดาษลิสมัสที่ทดสอบความกดด่างเนี่ยไปทดสอบได้เลยว่า โฟมล้างหน้าของเราเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราซื้อตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นด่าง แล้วความเป็นด่างเกิดจากฟองมาแหละ แล้วพอมันทำให้หน้าเราเนี่ยซึ่งเป็นกรดอ่อนๆนะครับ แปลงสภาพเป็นด่าง มันก็เลยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเสียสภาพชั่วคราว ช่วงที่มันเสียสภาพชั่วคราวประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีหลังล้างหน้าเนี่ย มันทำให้มอยเจอไรเซอร์เนี่ยระเหยออกขึ้นไปครับ พอมอยเจอไรเซอร์ระเหยขึ้นไป มันก็เลยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมีอาการแห้งตึง พอผิวหน้าเราแห้งตึง ก็เหมือนตอนเราดื่มเหล้าดื่มเบียร์สูบบุหรี่ครับ มันก็คล้ายๆกันเลยคือผิวมันก็แห้งครับ ผิวแห้งริ้วรอยก็มาไวนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ส่งผลมากเลยสำหรับคนที่เป็นคนผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง แล้วริ้วรอยมาไวมาก เพราะว่าเขาเลือกครีมที่เนื้อบางเบาเกินไปครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าสมมุติว่าเราเปรียบเทียบจากซ้ายมือทุกคนนะครับ เปรียบเทียบจาก water หรือน้ำเปล่าก่อน น้ำเปล่าเนี่ยคือน้ำทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราใช้ ผลิตภัณฑ์บำรุงที่เป็นเนื้อโลชั่น ก็คือมีน้ำมากหน่อย นะครับ มีครีมน้อยหน่อย ถ้าเรากระเถิบเข้ามาเป็นเนื้อครีม คือมีน้ำครึ่งหนึ่งมีครีมครึ่งหนึ่ง ถ้าเรากระเถิบมานะครับเป็นเนื้อ oil มันก็จะมีน้ำน้อยหน่อย มี oil เพิ่มขึ้น แล้วถ้าเราทาน ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นแบบ ointment ข้นๆเลยเป็นขี้ผึ้งเลยนะครับ มันก็จะมีน้ำน้อยหน่อย มีน้ำมี ointment หรือน้ำมันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดังนั้นใครก็ตามจำเป็นต้องแต่งหน้าทุกวันตอนเช้า แล้วกลางคืนไม่ชอบให้มีความเหนอะหน้า ผมแนะนำให้ใช้เป็นตรงกลางครับ คือเนื้อครีม เช่น Moisturizer Intensive Cream นะครับ ถ้าใครเคยลองใช้สักครั้งหนึ่ง Moisturizer Intensive Cream ที่ผมออกแบบขึ้นเนี่ย ผมอันนี้จริงๆจริงๆจะพูดว่าผมออกแบบไม่ใช่ ผมเนี่ย ได้รับลิขสิทธิ์จากอาจารย์ของผมนะครับ ให้ผลิตได้สูตรนี้มา เขาเรียกว่า Moisturizer Moisturizer Intensive Cream ตัวนี้เป็นสูตรที่ผมใช้มาประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้ว ตัวนี้ผมถามอาจารย์ว่าทำไมมันว้าวจังเลย อาจารย์บอกว่าตัวนี้เป็น Moisturizer Intensive Cream for Extra Dry Skin ด้วยนะ คือหมายความว่าสำหรับคนที่เป็นผิวปกติก็ใช้ได้ สำหรับคนที่เป็นคนผิวแห้งมากก็ใช้ได้ แล้ว Moisturizer นี้เวลาเราทาแค่หนึ่งรอบนะครับ มันจะคุมผิวหน้าเราตอนกลางคืนนะครับ ทำให้ความชุ่มชื้นเนี่ยไม่ระเหยขึ้นไปเลย พอมันไม่ระเหยขึ้นไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็เลยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นตลอดการนอนหลับทั้งคืน แล้วทำให้เราตื่นนอนมาตอนเช้า ริ้วรอยไม่เกิดขึ้นเร็วเหมือนคนทั่วไปที่ใช้เนื้อโลชั่นดังนั้น ใครก็ตามใช้เป็นเนื้อครีมนะครับ จะช่วยปกป้องผิวได้ดีกว่านะครับ ส่วนใครก็ตาม ยังมีปัญหาอยู่ว่าล้างหน้าเสร็จปุ๊บเดินไปเดินมาแล้วหน้าแห้งตึงนะครับ ผมแนะนำว่าลองใช้อันนี้ดูครับ ผมใช้แล้ว work มากเลย ตอนนั้นนะผมใช้แล้ว work แล้วผมก็เลยกลับไปหาอาจารย์ ผมบอกว่าผมขอซื้อสูตรอาจารย์ได้ไหม ขอไปผลิตให้แฟนคลับผมหน่อยนะครับ ผมก็เลยได้สูตรนี้มาตั้งแต่เมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ สูตรเจลล้างหน้านี้จะมีอยู่ สอง ขนาดด้วยกัน ชื่อเดียวกันเลยคือชื่อ Infuse Water Cleansing Gel หลอดหลอดขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ จะราคา สามร้อยสามสิบ บาท หลอดขนาดพกพานะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร จะ สองร้อยยี่สิบ บาท สำหรับใครก็ตามนะครับที่ยังไม่เคยใช้นะ ผมบอกได้เลยว่าครั้งแรกที่ใช้จะรู้สึกแปลกใจ หนึ่ง ไม่มีฟอง สอง ไม่มีฟองมันเอี่ยมได้ไง พอลองใช้เสร็จปุ๊บจะรู้เลยว่าอาจารย์ผมเขาใช้สารสกัดตัวหนึ่งนะครับ จาก มะพร้าวนะครับ ซึ่งมีส่วนประกอบความสามารถพิเศษในการดึงสิ่งสกปรกออกได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งฟอง แล้วเติมความชุ่มชื้นเข้าไปโดยใช้ตัวที่ชื่อว่า พี ซี เอ ดังนั้นหมายความว่าตัวนี้ที่ผมชอบแล้วผมต้องไปขออาจารย์ผมเนี่ยผลิตเมื่อ หก ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยนอกจากไม่มีฟองแล้วยังสามารถดึงสิ่งสกปรกออกได้โดยที่ไม่ทำลายผิว ไม่ทำลายความชุ่มชื้นบนผิวไม่พอนะครับ ยังมีความสามารถในการดึงความชุ่มชื้นเติมเข้าไปในผิวดังนั้น ผมคิดว่าตัวนี้ในความเห็นส่วนตัวของผมนะ น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวที่ผมเคยใช้ ตลอด หก ปีที่ผ่านมาเลย ใช้แล้วเนี่ย ตรึงความชุ่มชื้นไว้บนผิวเนี่ยได้ตลอดการล้างหน้าเลย ผมเคยลองถูดูนะครับ สาม นาที ผมอยากรู้ว่าเวลาถูสัก สาม นาทีเนี่ยมันจะทำให้ความชุ่มชื้นเนี่ยหลุดออกไปจนหน้าผมแห้งไหม ปรากฏว่าไม่นะครับ ยิ่งถูนานเท่าไหร่ก็ตามนะครับ มอยเจอไรเซอร์ก็เติมเข้าไปในหน้านะครับ ดังนั้นหลังล้างหน้านะจะรู้สึกหน้านุ่มมากๆเลยนะครับ ส่วนใครก็ตามยังไม่เคยใช้นะครับ ใกล้ปีใหม่แล้ว ผมให้ของขวัญวันคริสต์มาสง่ายๆครับ ใครซื้อหลอดใหญ่ จะแถมหลอดขนาดพกพานะครับ พิมพ์หนึ่งแถมหนึ่งจะได้สิทธิพิเศษในการซื้อหลอดใหญ่หนึ่งหลอด แล้วแถมหลอดขนาดพกพา เพราะผมเชื่อว่าช่วงนี้หลายคนก็เดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะครับ คงไม่อยากพกหลอดใหญ่ใช่ไหมครับ งั้นเอาหลอดขนาดพกพาไปครับ อยู่บ้านใช้หลอดใหญ่ ตอนเดินทางใช้ขนาดพกพานะครับ พิมพ์หนึ่งแถมหนึ่งก่อนจบไลฟ์นี้ เพื่อนๆที่พิมพ์หนึ่งแถมหนึ่งจะได้สิทธิพิเศษคือ ซื้อหลอดใหญ่แถมหลอดขนาดพกพาครับ รักทุกคนครับ ผมเชื่อว่าใครได้ใช้จะประทับใจเหมือนผมเมื่อ หก ปีที่แล้วแน่นอนครับ พี่จันทนาบอกว่าเจลล้างหน้าเยี่ยมเลยค่ะ หน้าสะอาดไม่แห้งตึงใช่เลยครับ โอเคนะครับ ดังนั้นใครก็ตามไม่อยากพลาดโปรโมชั่นที่เป็นของขวัญวันคริสต์มาสล่วงหน้าผมนะครับ พิมพ์หนึ่งแถมหนึ่งไว้จะได้เจลล้างหน้าหลอดใหญ่ แถมเจลล้างหน้าหลอดพกพามูลค่า สองร้อยยี่สิบ บาททันทีครับ รักทุกคนแล้วเจอกันไลฟ์หน้านะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยมีความสุขตลอดการเดินทางและการท่องเที่ยวช่วงนี้ครับ